สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สามร้อยสิบแปด สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ วันสุดท้ายของเดือนมีนาคมแล้วครับพี่ วันนี้ สามสิบเอ็ด แล้วนะพี่เนาะ วันสุดท้ายแล้วพี่ๆลองดูครับพี่ แต่เหมือนเดิมครับพี่ ถึงแม้จะวันสุดท้ายแต่ก็ยังมีพระบ้านๆเอามาแบ่งปันพี่ๆ เหมือนเช่นเคยครับพี่ แล้วบอกได้เลยว่าราคานะครับพี่ไม่ได้แพงนะพี่ ราคาถูกๆ ราคาหลักร้อยเท่านั้นเอามาแบ่งปันพี่ๆ ขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดี เจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่เนาะลองดูครับพี่วันนี้พระพอสมควรเลยพระพอสมควรแบบนี้เลย หลากหลายพี่ๆลองดูชอบแบบไหนทักทายน้องได้ ถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ๆขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะพี่เนาะแล้วอย่าลืมครับพี่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยและกดติดตามกันไว้เวลาน้องลงคลิปใหม่ เราจะได้เจอเจอกันนะพี่เนาะแล้วก็ครับพี่ปกติลงคลิปตีห้าและสี่โมงเย็นของทุกๆวันครับพี่ทุกๆวันถ้าไม่ติดธุระด่วนจีอะไรนะครับพี่อย่างนี้ตรงไปลาเป๊ะๆครับพี่ตีห้าและสี่โมงเย็นเรามาเจอเจอกันทุกวันนะพี่เนาะเอ้าเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่เริ่มต้นรายการแรกกันก่อนเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่เนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นรายการแรกเลยครับพี่นี่เลย เรามาเริ่มต้นที่อ้าวนี่ดีกว่าครับพี่กำแพงซุ้มกอแบบนี้ พระกำแพงซุ้มกอแบบนี้พระเนื้อดินเก่าๆสวยงามดีมีตลับให้หนึ่งใบพี่ลองดูครับพี่อย่างนี้เลย เก่าๆสวยงามดีครับพี่พระเนื้อดินเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ พี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่สวยงามดีนี่เลยครับพี่อย่างนี้โอ้โหดูครับพี่คาบกรุเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เก่าๆดีครับพี่เนื้อดินเก่าๆนะพี่น้องแบบนี้ มีตลับให้หนึ่งใบครับพี่เป็นพระซุ้มกอครับพี่แต่วันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเรื่องปางเรื่องพิมพ์นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีอย่างนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงอย่างนี้ สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท มีตลับเรียบร้อยพี่ๆมีตลับเรียบร้อยเอาสามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมานี่เลยพี่รายการต่อมาเป็นโอ้โหอันนี้พี่ๆบอกว่ามีอีกไหมวันนี้เลยพี่วันนี้ได้มาอีกหนึ่งองค์ครับพี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะพี่เนาะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชออกวัดนี่เลยครับพี่ออกวัดโพธารามจังหวัดนครสวรรค์หลวงปู่สุขจัดสร้างปลุกเสกแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆสวยงามดีเลี่ยมแบบวินเทจเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ดูนะพี่นะลองดูครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่เหรียญพระพุทธชินราชออกวัดโพธารามจังหวัดนครสวรรค์แบบนี้สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆโอ้โหคลาสสิกมากพี่ๆลองดูครับพี่คลาสสิกมากครับพี่นี่ได้มาหิ้งๆบ้านๆแบบนี้เลยได้มาหิ้งๆบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบจัดไปนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีนี่เลยพี่โอ้โหดูครับพี่นี่ชัดเจนครับพี่ที่ระลึกในการสร้าง อุโบสถนะพี่น้องแบบนี้วัดโพธารามจะ พุทธพุทธศักราชสองสี่หกหนึ่งแบบนี้สวยงามดีสองสี่หกศูนย์หรือสองสี่หกหนึ่งประมาณนี้นะพี่น้องอย่างนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้ลองดูเอาหกร้อยบาทนี่เหรียญชินราชวัดโพธารามจังหวัดนครสวรรค์หลวงปู่สุขจัดสร้างและปลุกเสกพี่ๆลองดูอย่างนี้เอาหกร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่โอ้โหครับพี่นี่เลยสวยงามดีแบบนี้ไม่ต้องลงกล้องก็ชัดเจนครับพี่แบบนี้เก่าสวยดีครับน้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่นี่อ่าสมเด็จเกศชโยพิมพ์ เจ็ดชั้นพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้อกตันเจ็ดชั้นแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีพี่ๆท่านใดไม่ทันเมื่อวานนะวันนี้มีอีกหนึ่งองค์นะพี่น้องวันนี้มีอีกหนึ่งองค์พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีโอ้โหดูเขาเลี่ยมแบบนี้โอ้โหคลาสสิกมากครับพี่ให้เห็นด้านข้างเลยนะพี่น้องเว้นให้เห็นด้านข้างแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยนี่พระสมเด็จเก่าๆสวยงามดีแล้วพี่ลองดูมวลสารเนื้อหามวลสารแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่สวยงามมากๆครับพี่หนึบๆแน่นๆแบบนี้โอ้โหเก่าแห้งแกรกเลยพี่เก่าแห้งแตกลายงามแบบนี้เลยพี่ๆลองดูสมเด็จเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นแบบนี้อกตันนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่อกตันตันแบบนี้สวยงามดีแล้วเนื้อหานี่ปึกปักดีครับพี่อย่างนี้โอ้โห เนื้อหานี่ปึกปักแบบนี้เลยพี่ๆลองดูสวยงามดีอย่างนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูโอ้โหดูมวลสารดูครับพี่เห็นเม็ดขาวไหมครับพี่แบบนี้สวยงามดีเนาะพี่น้องแบบนี้เก่าๆสวยงามดีอย่างนี้เลยครับพี่นี่สมเด็จเกศชโยนะพี่น้องเจ็ดชั้นแบบนี้พี่ๆลองดูอกตันนะพี่นะเอาสี่ร้อยบาท โอ้โหเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่เลี่ยมเลนมาเลยเลี่ยมเลนมาอย่างดีเลยครับพี่เอาสี่ร้อยบาทรายการต่อมาเป็นพระผงสุพรรณเคลือบแบบนี้พี่ๆลองดูพระผงสุพรรณเคลือบแบบนี้สวยงามดีมีตลับให้หนึ่งใบตลับลงยาสวยงามดีครับพี่แค่เฉพาะราคาตลับเนี่ยผมว่าสองร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อยต้องมีนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีพระผงสุพรรณแบบนี้แล้วเขาเคลือบมาอย่างเงี้ยพี่ผมบอกเลยว่าเก่าดีสวยดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่เคลือบมาอย่างนี้เลยสวยงามมากๆครับพี่เก่าๆสวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้โอ้โห นี่ผงสุพรรณเคลือบแบบนี้สวยงามนะพี่เนาะเก่าๆสวยมากเลยพี่เก่าๆสวยจริงๆเตะตาต้องใจจริงๆครับพี่แบบนี้สวยงามดีเนาะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่ถ้าพี่ๆชอบนะอย่างนี้มีตลับให้หนึ่งใบโอ้โหตลับหนึ่งใบเลยพี่เอาสี่ร้อยบาท อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะไม่ได้แพงเลยพี่น้องเอามาแบ่งปันเนาะพยายามจะเอามาแบ่งปันพี่ๆในราคาหลักร้อยจริงๆครับพี่ลองดูครับพี่เลือกคัดสรรมาอย่างดีเลยพี่เอ้าลองดูเนาะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบรายการไหนบอกน้องได้ทักทายน้องได้นะครับพี่เอ้า รายการต่อมาพี่นี่พระล่วงยืนปางเปิดโลกแบบนี้โอ้โหสวยครับพี่พระล่วงยืนปางเปิดโลกแบบนี้เนื้อชินเก่าๆเนื้อชิ้นเก่าๆแบบนี้แล้วเลี่ยมเลนมาอย่างนี้เลยพี่เลี่ยมเลนมาแบบนี้เลยโอ้โหดูครับพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยสวยงามดีครับพี่สวยงามดีนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่พระล่วงยืนปางเปิดโลกอย่างนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆเนื้อชิ้นเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหดูครับพี่ดู คราบความเก่าไขตะกั่วแบบนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยพี่ๆลองดูโอ้โห สวยจริงๆพี่ๆสวยจริงๆนะพี่น้องแบบนี้นี่สวยงามคลาสสิกดีครับพี่สวยงามคลาสสิกดีอย่างนี้ครับพี่ลองดูนะพี่เนาะพระล่วงยืนเปิดโลกแบบนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยนะพี่ๆท่านใดที่ชอบนะห้อยพระองค์ใหญ่ๆแบบนี้ผมว่าแหมโดนใจนะพี่ได้แล้วเลี่ยมเลนมาอย่างเงี้ยครับพี่อันนี้ผมบอกตามตรงนะผมเคยถามคนช่างที่เลี่ยมเลนนะพี่น้องแบบนี้ที่เลี่ยมพระนะครับพี่เลี่ยมเลนอย่างเงี้ยต้องมีสองร้อยอัพอย่างเงี้ยเรายิ่งใหญ่ขนาดนี้ต้องสองร้อยกว่าสามร้อยครับพี่อย่างนี้ลองดูครับพี่วันนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆสี่ร้อยบาท เฉพาะแค่ค่าเลี่ยมเกินครึ่งไปแล้วพี่ผมเชื่อได้นะว่าเฉพาะค่าเลี่ยมเกินครึ่งไปแล้วครับพี่อย่างนี้เอาสี่ร้อยครับพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนี้เลยโอ้โหยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อทองแดงครับพี่ลมดำนะองค์นี้ลมดำมาครับพี่อย่างนี้สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ สองพันห้าร้อย ครับพี่ยี่สิบห้าศตวรรษแบบนี้เนื้อทองแดงลมดำพี่พี่ลองดูนี่ดูผิวเขาเปิดหน่อยนะพี่เนาะผิวเปิดหน่อยๆแต่ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกน่ารักดีครับพี่แบบนี้ทองแดงลมดำผิวบ้านๆแบบนี้ครับพี่อันนี้เอามาเลี่ยมใหม่เนาะน่าจะเป็นการเลี่ยมใหม่นะพี่เนี่ยดูผิวเขาบ้านหิ้งๆบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่ดูเขาไม่ได้ปัดฝุ่นออกเลยนะปล่อยให้หิ้งหิ้งบ้านๆขึ้นแบบนี้เลยพี่ฝุ่นเกาะแบบนี้เลยพี่พี่ลองดูสวยงามดีหลังยันอย่างนี้ครับพี่หลังยันแบบนี้สวยงามดีลึกๆคมๆชัดๆแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่อย่างนี้สวยงามคมชัดดีพี่พี่ลองดูอย่างนี้สวยงามดีเอาสามร้อยบาททองแดงลมดำครับพี่ยี่สิบห้าศตวรรษทองแดงลมดำเอาสามร้อยสวยงามดีเลี่ยมเรียบร้อยครับพี่ลองดูเนาะรายการต่อมาเป็น หลวงปู่ทวดครับพี่หลวงปู่ทวดเตารีดแบบนี้พี่ๆลองดูหน้าตัวทอพี่ๆลองดูครับพี่โหหลังตัวหนังสือใหญ่แบบนี้สวยงามดีครับพี่หลวงปู่ทวดพี่ๆลองดูพระปั๊มแบบนี้เหรียญปั๊มแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีอันนี้จะเป็นทองแดงลมดำครับพี่ลมดำเริ่มเปิดไปบ้างแต่ผมบอกได้เลยว่าน่ารักน่าใช้ดีพี่ๆลองดูครับพี่ยังน่ารักดีครับน้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ทวดหน้าตัวทอแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหสวยงามดีครับพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้แน่น่ารักดีนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ทองแดงลมดำเปิดไปนิดนึงอย่างนี้แต่ว่าดูน่ารักดีเหมือนเดิมครับพี่ลองดูเนาะอย่างนี้ตัวหนังสืออักขระโอ้โหชัดเจนชัดเจนนะพี่เนาะอย่างนี้นี่ครับพี่ดูโอ้โหดูครับพี่ดูรอยข้างศีรษะข้างข้างข้างหัวข้างหูหลวงพ่อแบบนี้ครับพี่หลวงปู่แบบนี้ครับพี่นี่เลยครับพี่ดูเห็นเป็นเส้นรอยปั๊มแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีอย่างนี้ครับพี่บ้านๆหิ้งๆบ้านๆแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบนะหลวงปู่ทวดนะพี่เอาห้าร้อยบาท นี่ครับพี่เตารีดปู่ทวดหน้าตัวทอนะหน้าตัวทอเอาห้าร้อยบาทครับพี่ทองแดงลมดำยังสวยงามดีอยู่พี่เอาห้าร้อยนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นเหรียญโอ้โหเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเดิมครับพี่เหรียญเสมาหลวงพ่อหลวงพ่อเดิมแบบนี้พี่ๆลองดูสองสี่เจ็ดศูนย์หลวงพ่อพระครูเดิมวัดหนองโพแบบนี้เนื้อทองแดงเก่ากึกเลยพี่ได้มาแบบนี้เนื้อเนื้อทองแดงเก่ากึกเลยพี่ๆลองดูสวยงามดีเก่ากึกเลยพี่ๆลองดูครับพี่พศสองสี่เจ็ดศูนย์แบบนี้ทองแดงเก่าๆอย่างนี้ครับพี่ทองแดงเก่าๆสวยงามดีเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูโอ้โหอ้าวตรงสังกติมีรอยจานด้วยเพิ่งเห็นนะเนี่ยเพิ่งลองกล้องเห็นตรงนี้เหมือนกันครับพี่ตรงสังกติลงตรงสังกติมีรอยจานด้วยพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหดูครับพี่เนื้อทองแดง สวยงามดีเก่ากึกเลยครับพี่หลวงพ่อพระครูเดิมแบบนี้เหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมครับพี่สองสี่เจ็ดศูนย์ตัวหนังสือตัวยันด้านหลังแหมยังพอเห็นนิดๆครับพี่ยังพอเห็นพระผ่านการใช้งานมานะพี่เนาะตามโอ้โหตามอายุเลยครับพี่สองสี่เจ็ดศูนย์นี่จะครบหนึ่งร้อยปีแล้วครับพี่อย่างนี้สวยงามดีนะพี่เนาะเนื้อทองแดงสวยๆหลวงพ่อเดิมอย่างนี้ครับพี่เหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกสองสี่เจ็ดศูนย์แบบนี้ถ้าพี่ๆชอบเอาไปหกร้อยบาท อย่างนี้เอาหกร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะลองดูครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้นะพี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญนี่เลยครับพี่หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูหน้าหลวงปู่ทวดแบบนี้ครับพี่หลังเป็นยันหลวงปู่ดูแบบนี้หลวงปู่ดูวัดเออหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่วัดสแกอยุธยาสองห้าสามสองแบบนี้สวยงามดีนี่ครับพี่ผิวบ้านๆนะพี่ได้ผิวบ้านๆองค์นี้ได้ผิวบ้านๆแต่ลองดูครับพี่ยังขึ้นลุ้งอยู่นะนี่พี่ๆลองดูยังขึ้นลุ้งอยู่ครับพี่นี่เก็บไว้อย่างดีเลยครับพี่เก็บไว้อย่างดีเลยพี่ๆลองดูแบบนี้นี่ผิวน้ำมันก๊าซแบบนี้เลยพี่โอ้โหออกน้ำมันก๊าซจริงๆนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่เหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีพระบ้านๆนะพี่ผิวเปิดไปบ้างแต่ยังดูน่ารักดีแล้วเหรียญสวยคมพี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่ลองดูในซอกเห็นไหมครับพี่ลุ้งขึ้นแบบนี้ครับพี่ผิวน้ำมันก๊าซเลยก็ว่าได้ครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่พระผิวพรรณสวยงามดีแต่ว่าผิวเปิดไปบ้างนะพี่เนาะตามอายุตามกาลเวลาครับพี่แบบนี้นี่ครับพี่พระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูแบบนี้วัดสแกอยุธยาสองห้าสามสองตัวยันด้านหลังคมชัดดีอยู่อย่างนี้ครับพี่ถึงแม้ลมดำจะเปิดไปบ้างแต่ยังดูน่ารักยังดูน่าใช้ดีนะพี่น้องแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบเอาไปสี่ร้อยบาทนี้อย่างนี้เอาสี่ร้อยพี่ๆลองดูครับพี่ไม่แพงไม่แพงนะพี่เนาะเอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ๆบอกว่าไม่แพงไม่แพงนี่ลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญพระพุทธชินวงศ์แบบนี้พี่ๆลองดูหลวงพ่อโศกครับพี่พระพุทธชินวงศ์หลวงพ่อโศกแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีที่ระลึกในงานยกช่อฟ้าอุโบสถวัดปากคลองแบบนี้สองสี่เจ็ดแปดพี่ๆลองดูครับพี่ห่วงเชื่อมแบบนี้เหรียญปั๊มข้างกระบอกห่วงเชื่อมแบบนี้เนื้อทองแดงผิวแบบบ้านๆเลยพี่พระผ่านการแบบไม่ได้เก็บไว้แบบอย่างดีนะพี่เนาะเก็บไว้ในกล่องอย่างเงี้ยครับพี่ใส่รวมๆๆกันครับพี่มีรอยกระแทกมีรอยขูดขีดบ้างแต่ผมบอกได้เลยว่าอย่างนี้ก็ทำให้ดูน่ารักดีครับพี่อย่างนี้ก็ทำให้ดูน่ารักดีนะพี่เนาะดูเข้มขลังดีครับพี่แบบเนี้ยโอ้โหบ้านๆเลยพี่เอ่อในกล่องเนี่ยเขาใส่พระไว้เยอะมากครับพี่โหเยอะจริงๆแล้วพระก็จะทับถมกันนะพี่เนาะทำให้มีรอยขีดข่วนบ้างอย่างนี้ครับพี่สวยงามดีแต่ยังดูน่ารักดีครับพี่ลองดูแล้วกันพี่ๆท่านใดชอบเนาะอย่างนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูดูที่ผิวอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อพื้นผิวเหรียญอย่างเงี้ยครับพี่ดูเห็นรอยไหมครับพี่รอยเต็มไปหมดเลยพี่อย่างนี้รอยเต็มไปหมดเลยรอยเต็มพื้นเหรียญไปหมดเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่พระพุทธชินวงศ์แบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีเหมือนกันครับพี่เหรียญน่ารักดีครับพี่เนี่ยครับพี่เหรียญเก่าๆน่ารักดีนะพี่เนาะ อ่าปั๊มข้างกระบอกแบบนี้ครับพี่ห่วงเชื่อมปั๊มข้างกระบอกห่วงเชื่อมแบบนี้เนื้อทองแดงครับพี่อย่างนี้สองสี่เจ็ดแปดพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบนะเอาสี่ร้อยบาท เหรียญพระพุทธชินวงศ์แบบนี้ครับพี่หลวงพ่อโศกนะพี่นะลองดูครับพี่วัดปากคลองเนาะเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูครับพี่อย่างนี้สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีพระพื้นผิวเหรียญอาจจะโดนสัมผัสโดนกระทบกระแทกมานิดนึงนะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเหรียญสวยแชมป์เลยก็ได้ว่าได้ครับพี่เหรียญสวยแชมป์เลยก็ว่าได้พี่ๆลองดูผมได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะเลี่ยมเก่าๆเลี่ยมเดิมๆมาแบบนี้เลยครับพี่เลี่ยมเดิมๆเจ้าของเขาเก็บไว้อย่างดีเลยครับพี่แบบนี้หลวงพ่อทบเหรียญทูลเกล้าหลวงพ่อทบพี่ๆลองดูไม่ต้องลงกล้องก็ได้มั้งพี่อย่างนี้เนาะ สวยคมจริงพี่เหรียญนี้สวยคมจริงๆพี่พี่ลองดูครับพี่เหรียญทูลเกล้าหลวงพ่อทบแบบนี้แล้วเขามีห่วงเดิมอยู่ในอยู่พร้อมเลยครับพี่เลี่ยมพร้อมห่วงเดิมไว้อย่างนี้เลยครับพี่ผิวยังออกออส้มๆแดงๆอยู่ในซอกนะพี่เนาะผิวยังออกส้มๆแดงๆอยู่ในซอกแบบนี้ครับพี่สวยงามดีผมบอกได้เลยว่าเหรียญเนี้ยโอ้โหสวยจริงพี่สวยจริงแบบสวยไม่จกตาอย่างเงี้ยครับพี่ให้สิบเต็มสิบเลยพี่ๆลองดูผมว่าให้สิบเต็มสิบได้ไม่น่าเกลียดครับพี่ลองดูนี่โอ้โหติดอ๋อตรงนี้จมูกเลยครับพี่อ่าเขาเลี่ยมเก่านะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เขาเลี่ยมเก่าแล้วจมูกเขาโดนจมูกเขาโดนนิดนึงพี่โดนที่ตรงพลาสติกนะพี่เนาะในตาคมชัดครับพี่ดูรายละเอียดทุกจุดเราคมชัดมากครับพี่คมชัดมากๆครับพี่หลวงพ่อทบแบบนี้พี่พี่ลองดูต่อโค้ดตัวนะอย่างนี้พี่พี่ลองดูครับพี่สวยงามคมชัดมากยิ่งในตายิ่งคมชัดครับพี่ในหูนี่คมสุดๆพี่พี่ลองดูอย่างนี้ครับพี่ในหูนี่คมสุดๆเห็นเส้นแตกแบบนี้เลยพี่ดูโอ้โหสวยงามดีครับพี่อย่างนี้หน้าตาคมชัด รายละเอียดสวยงามดีครับพี่ออกวัดโบสถ์โพทองแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีแล้วถ้าเอียงจะเห็นผิวไฟแบบนี้ครับพี่ตามซอกจะเห็นผิวไฟแบบนี้นะพี่เนาะถ้าแล้วถ้าเราเอียงหน่อยเอียงเล่นแสงหน่อยก็จะเห็นผิวไฟแบบนี้ตามซอกครับพี่สวยงามดีเขาเก็บห่วงเดิมๆไว้ให้อย่างนี้เลยครับพี่หลวงพ่อทบนะพี่เนาะออกวัดโบสถ์โพทองแบบนี้เหรียญทูลเกล้าหลวงพ่อทบพี่ๆลองดูสวยคมจริงๆพี่สวยคมจริงๆเหรียญนี้สวยมากๆครับพี่อย่างนี้ลองดูนะถ้าพี่ๆชอบเอาห้าร้อยบาท ราคาเบาหวิวครับพี่แต่พระนี่ผมบอกได้เลยว่าสวยปี๊ดเลยครับพี่สวยปี๊ดจริงๆพี่องค์นี้เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นพระหล่อบ้างโอ้โหดูครับพี่วันนี้พระเยอะเหมือนกันนะพี่นะพระเยอะเหมือนกันพี่พี่ลองดูแบบนี้ครับพี่นี่เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินแบบนี้ครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีหล่อเก่าๆหนาๆสวยงามดีหลังยันสี่แบบนี้แล้วพี่ลองดูจะให้ดูเนื้อหาเดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อหาพี่พี่ลองดูครับพี่ถ้าพี่เห็นเนื้อหาแล้วพี่จะบอกว่าโอ้โหเก่าปึ๊กเลยพี่อย่างนี้เก่าปึ๊กเลยนะพี่น้องแบบนี้ขึ้นเกล็ดก็ดีขึ้นตาลอยตามุ้งแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อเงินพี่พี่ลองดูสวยงามจริงๆพี่พี่ครับนี่หล่อเก่าๆสวยจริงๆหล่อเก่าๆสวยงามดีนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ดูโอ้โหดูรอยย่นโลหะแบบนี้ตามสไตล์พระหล่อโบราณอย่างนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกครับพี่หลังยันสี่แบบนี้นะพี่น้องเหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินหลังยันสี่แบบนี้เอาสามร้อยบาท สวยงามคมชัดดีเอาสามร้อยครับพี่รายการต่อมาเป็นอ่า พระชัยพิมพ์ต้อแบบนี้ครับพี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วบางท่านก็เรียกว่าเป็นยอดธงก็ได้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่แต่วันนี้เขาจะเป็นการตัดเหลือช่อนะตัดเหลือช่อครับพี่อย่างนี้สวยงามดีครับพี่ให้เหลือช่อแบบนี้ก็สวยงามไปอีกแบบนึงครับพี่เวลาเลี่ยมก็สวยนะเวลาเลี่ยมเข้าเลี่ยมออกแนวเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ดอกอ่าข้าวหลามนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่สี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยพี่สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีนี่ครับพี่เป็นพระชัยพิมพ์ต้อนะพี่เนาะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วโลหะเก่ากึกเลยพี่โลหะเก่ากึกเลยอยากให้พี่ลองดูลองดูกันเลยพี่ลองดูเนื้อหาก่อนอย่างเงี้ยพี่เก่ากึกเลยเนี่ยพี่ลองดูเก่าจริงพี่เก่าจริงอย่างนี้โอ้โหสวยงามครับพี่โลหะเก่าๆสวยงามดีพระชัยวัดนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่พิมพ์ต้อหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่พี่ลองดูเนื้อหาโลหะครับพี่ลองดูอย่างนี้เนาะพี่น้องสวยงามดีรอเก่าๆแบบนี้สวยจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยขึ้นเกล็ดกระดี่แล้วพี่หลังขึ้นเกล็ดกระดี่แบบนี้แล้วสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบนะลองดูพระชัยพิมพ์ต้อแบบนี้ครับพี่พระชัยวัดพิมพ์ต้อหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเอาสี่ร้อยบาท เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาพี่ๆบอกว่าโอ้โหมีอีกไหมที่จริงเนี่ยผมอยากจะเก็บไว้สักหนึ่งองค์ครับพี่เพราะว่าไม่รู้จะหาเจออีกหรือเปล่านะพี่นะแบบนี้ครับพี่ปิดตาแร่บางไผ่แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้สวยงามดีพระปิดตาแร่บางไผ่ใจจริงเนี่ยองค์เนี่ยผมอยากจะเก็บไว้ครับพี่อยากจะเอาไปเลี่ยมไว้ขึ้นคอพี่ๆแต่ว่าพี่ๆบอกว่าโอ้โหเอาเหอะให้พี่เหอะให้พี่เหอะเอ้าไม่เป็นไรวันนี้ทนแรงเรียกร้องไม่ไหวพี่ๆลองดูแล้วกันนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูเสี้ยนขึ้นขึ้นเต็มๆแบบนี้ครับพี่เสี้ยนขึ้นเต็มๆแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มเลยครับพี่เส้นเสี้ยนวิ่งเต็มวิ่งเขาขวางขวางวิ่งกระจัดกระจายแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่แล้วดูองค์นี้สวยงามดีครับพี่สวยงามดีอย่างนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่แร่บางไผ่แบบนี้โอ้โหพี่ๆบอกว่าโอ้โหอยากได้มากครับพี่อยากได้มากเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่อย่างนี้เลยสวยงามดีครับพี่สวยงามดีแล้วดูเขาการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพี่เทยันนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยจริงๆองค์นี้กะว่าจะเอาไว้ขึ้นคอสักหน่อยพี่ๆบอกว่าแบ่งพี่กรณ์เอาได้ครับพี่เอาวันนี้เราต้องเอาลูกค้าไว้ก่อนนะพี่เนาะเดี๋ยวเจ้าของเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวผมไปหาออกข้างหน้าใหม่เผื่อเจอเผื่อเจอแล้วค่อยเก็บไว้ใหม่นะพี่เนาะแบบนี้เป็นพระปิดตาครับพี่แร่บางไผ่แบบนี้เก่าๆสวยงามดีโอ้โหดูครับพี่เซียนวิ่งวิ่งแบบนี้ครับพี่สวยงามดีนะพี่น้องอย่างนี้ลองดูครับพี่แร่บางไผ่แบบนี้พระปิดตาแร่บางไผ่แบบนี้เอาห้าร้อยบาทพระปิดตาและบางไผ่แบบนี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่พระกริ่ง อือหือพระกริ่งเก่าๆสวยงามดีพระกริ่งหลวงปู่โตะครับพี่แบบนี้นะพี่น้องอย่างนี้ครับพี่นี่อุดฐานเงินหรือเปล่าใช่ไหมพี่อุดฐานเงินแบบนี้ครับพี่ กริ่งดังกริ่งดังอยู่พี่พี่ลองดูสวยงามดีหล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่พระกริ่งหลวงปู่โต๊ะครับพี่นี่สวยงามดีครับพี่ดูผิวพรรณสวยนะพี่เนาะผิวพรรณแบบนี้สวยงามดีครับพี่เหมือนเป็นกริ่งหน้าจีนเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่สวยงามดีต่อโค้ดตัวเต่าสองตัวแบบนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีใช่ไหมพี่อย่างนี้เนาะลองดูครับพี่ดูรอยต่อคมๆชัดๆแบบนี้ลองดูครับพี่นี่เลยพระกริ่งหน้าจีนแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเอา สามร้อยบาทไม่น่าเชื่อเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมครับพี่รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามนะพี่น้องอ้วนๆล่ำๆองค์นี้ได้อ้วนได้ล่ำครับพี่ลองดูสวยงามมากครับพี่ลองดูพิมพ์ทรงสวยจริงพี่รูปเหมือนปั๊มนี่หูจะเป็นแบบนี้เลยพี่หูเป็นอย่างนี้เลยนะพี่เนาะรูปเหมือนปั๊มจะหูได้อย่างนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เนื้อหาแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่ให้ดูด้านหน้าก่อนนี้ในตายังเม็ดเห็นเม็ดตาอยู่นะพี่เนาะยังเห็นเม็ดตาอยู่ครับพี่เส้นหน้าผากยังเห็นอยู่ครับพี่อย่างนี้ริ้วจีวรคมชัดดีครับพี่ดูสวยงามดีครับพี่สวยงามดีนะพี่น้องแบบนี้มีรอยจานด้วยนะพี่ๆลองดูมีรอยจานด้วยครับพี่ลองดูครับพี่อย่างนี้นี่รอยจานชัดเจนแบบนี้ครับพี่นี่ยันพุทธซ้อนแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่จานยันพุทธซ้อนใต้ฐานแบบนี้สวยงามดีนะพี่เนาะลองดูครับพี่นี่โอ้โหรูปเหมือนปั๊มพี่พี่ลองดูหนาๆเลยพี่ได้หนาๆเลยครับพี่องค์นี้ได้หนาๆเลยนะพี่เนาะสวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อเดิมชัดเจนอย่างนี้ลองดูครับพี่เผื่อพี่ๆชอบนะเอาห้าร้อยบาท หลวงพ่อเดิมเอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยโอ้โหหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายแบบนี้สวยงามดีองค์ใหญ่ๆอ้วนๆล่ำๆพิมพ์ขี้ตาสามชายแบบนี้ดูพี่ๆลองดูพิมพ์ขี้ตาเก่าๆสวยจริงๆพี่พิมพ์ขี้ตาเก่าๆสวยงามดีอย่างนี้ครับพี่ดูเนื้อหาโลหะครับพี่ดูขึ้นเกล็ดกระดี่แล้วครับพี่ลองดูเนาะอย่างนี้ครับพี่เดี๋ยวนะน้องขอซูมออกอีกนิดนึงก่อนเวลาลงกล้องแล้วแล้วเขาไม่ชัดครับพี่เอ้าอย่างนี้เออชัดเจนดีเนาะพี่น้องแบบนี้นี่สวยงามดีครับพี่สวยงามดีอย่างนี้ครับพี่นี่โอ้โหพิมพ์ที่ตาหลวงพ่อเงินพิมพ์ที่ตาเนื้อหาเก่าๆบ้านๆอย่างนี้เลยพี่เก่าๆบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่หล่อโบราณหล่อชาวบ้านเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ใต้ฐานเดือดๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบนะจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบจัดไปนะพี่น้องอย่างนี้สวยงามดีครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาแบบนี้สวยจริงๆพี่ๆลองดูอย่างนี้เลยเอาห้าร้อยบาทพิมพ์ขี้ตาเอาห้าร้อยบาทพิมพ์ขี้ตาสามชายนะพี่นะเอาห้าร้อยชอบรายการไหนทักทายน้องได้ครับพี่อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกได้นะพี่ๆนี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่เรียแหวนพระพุทธแหวนพระพุทธนี่แหวนพระพุทธหลวงปู่ดู่วัดสแกแบบนี้ครับพี่สองห้าหนึ่งเก้าต่อต่อโคดชอช้างแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยครับพี่วสกวัดสแกแบบนี้เป็นอ่าเป็นเขาเรียกอะไรพี่กาบพระพุทธไม่ต้องแบบนี้ครับพี่นี่ครับพี่อย่างนี้ครับพี่นี่ณณซ่อนหางแบบนี้ครับพี่แล้วมีรอยจานสองข้างเลยมีรอยจานสองข้างเลยพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีมีรอยจานทั้งสองข้างครับพี่นี่ดูนะนี่พี่ลองดูนี่รอยจานชัดเจน รอยจานทั้งสองข้างชัดเจนเลยครับพี่แบบนี้แล้วก็เป็นณณแบบนี้ครับพี่เนาะเป็นยันประจำตัวหลวงปู่อย่างเงี้ยครับพี่สวยงามดีพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่แหวนหลวงปู่ดูสวยจริงๆนี่ให้ดูก่อนให้ดูก่อนเดี๋ยวลองใส่ให้ดูครับพี่นี่ อ๋ออันนี้ครับพี่ยาขัดดำอ่าเขาเรียกลงยาดำเขาหลุดไปนะพี่เนาะลงยาดำเขาหลุดออกไปครับพี่อย่างนี้แต่ว่ายังดูสวยงามดีนะพี่พี่ลองดูแต่ยังดูสวยงามดีอย่างนี้ครับพี่ลองดูเนาะพี่เนาะโอ้โหซูมเยอะๆแล้วลงกล้องไม่ได้เลยพี่ ซูมเยอะๆแล้วลงกล้องไม่ได้เอาประมาณนี้แล้วกันนะพี่เนาะประมาณนี้ดีกว่านี่เออกำลังพอดีครับพี่นี่เวลาลงกล้องจะได้ชัดเจนโอ้สวยเลยพี่นี่เลยครับพี่อย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะลงยาสีดำเขาหลุดออกไปครับพี่ลงยาสีดำเขาหลุดออกไปอย่างนี้พี่พี่ลองดูสวยงามดีเดี๋ยวน้องลองใส่ให้ดูครับพี่นี่ใส่อย่างนี้ดูโอ้โหดูครับพี่อย่างนี้ นี่สวยจริงๆพี่พี่ลองดูสวยนะพี่พี่ลองดูครับพี่อย่างนี้ครับพี่นี่เลยครับพี่แหวนหลวงพ่อดูสวยงามดีอย่างนี้พี่พี่ลองดูนะเอาสามร้อยบาท มีรอยจานครับพี่แต่ว่าองค์เนี้ยนะเอ่อลงยาครับพี่เขาหลุดออกไปนะพี่เนาะลงถมสีดำเขาหลุดออกไปอย่างเงี้ยครับพี่เอาสามร้อยบาทพอพี่มีรอยจานพี่โหผมว่าคุ้มแล้วพี่อย่างนี้ก็คุ้มแน่นอนครับพี่ถ้ารอยถ้ายาไม่หลุดนะผมเอาสี่ห้าร้อยต้องมีนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ลองดูพี่พี่ลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นสิงห์หล่อ สิงห์หล่อหลวงพ่อเขียนแบบนี้ครับพี่นี่สวยงามเก่าๆได้การเลี่ยมวินเทจมาแบบนี้เลยครับพี่สิงห์หล่อหลวงพ่อเขียนแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่ครับพี่เก่าดีสวยดีครับพี่แบบนี้เนาะอย่างนี้พี่ๆลองดูโอ้โหดูงานหล่อเก่าๆอย่างนี้ครับพี่หล่อเก่าๆแล้วมีการผูกจีวรไว้อย่างนี้ครับพี่มีผูกจีวรไว้แบบนี้สวยงามดีครับพี่ลองดูสวยงามดีนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่นี่ดูโอ้โหดูริ้วจีวรแบบนี้คลาสสิกมากครับพี่เป็นสิงห์นะพี่เนาะสิงห์หล่อหลวงพ่อเขียนแบบนี้ลองดูครับพี่อย่างนี้นะเอาสามร้อยบาท สิงห์หล่อหลวงพ่อเขียนเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูเลยลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปรายการต่อมาเป็นน้ำเต้าเรียกทรัพย์น้ำเต้าดูดทรัพย์แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีนี่ครับพี่นี่เอาไว้ดูดซับเอาไว้เรียกทรัพย์นะพี่เนาะนี่ครับพี่อุดตะกรุดใช่ไหมพี่เนี่ยอุดแผ่นตะกรุดแบบนี้ครับพี่อุดแผ่นตะกรุดแบบนี้เลยอย่างนี้ครับพี่สวยงามดีนี่นะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่เป็นน้ำเต้านะเป็นน้ำเต้าแบบนี้ครับพี่นี่มีรอยจานน้ำเต้าแบบนี้มีรอยจานอย่างนี้สวยงามดีเนาะพี่เนาะอย่างนี้เก่าๆดีครับพี่อันนี้น้องไม่ทราบที่นะพี่นะอันนี้น้องบอกไว้ก่อนไม่ทราบที่เป็นเครื่องรางน้องไม่ทราบที่เนาะพี่เนาะเป็นน้ำเต้าแบบนี้สวยงามดีเอาสามร้อยบาทนี่อย่างนี้เอาสามร้อยครับพี่รายการต่อมาโอ้โหได้มาอย่างนี้เลยพี่บ้านๆแบบนี้เลยได้มาบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่นี่อันนี้น้องแกะดูนะ ที่จริงเขาเขาแม็กไว้ครับพี่ที่จริงเขาแม็กไว้น้องแกะดูครับพี่อันเนี้ยน้องพยายามเก็บไว้เผื่อเพราะว่าเนี่ยครับพี่ลองดูเนี่ยด้านหลังเขาไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะด้านหลังเขาค่อนข้างเนียนอยู่นะน้องก็เลยอยากเก็บไว้ครับพี่เอาไม่ต้องแกะดีกว่าเนาะพี่เนาะไม่ต้องแกะดีกว่าเนาะอย่างนี้ยังเห็นอยู่อย่างนี้เห็นอยู่ครับพี่นี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมครับพี่นั่งเต็มองค์แบบนี้เลยครับพี่รูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนั่งเต็มองค์แบบนี้เลยอันนี้เขาว่า เอาเอาเป็นรูปต้นแบบนะพี่น้องเป็นรูปต้นแบบของเหรียญแปดสองครับพี่แบบนี้แล้วเขาก็มาแกะฐานบัวเพิ่มเติมนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เขาแกะมาจากรูปนี้เลยครับพี่เขาแกะมาจากรูปนี้เลยเขาถอดบล็อกมาจากรูปนี้ก่อนครับพี่เป็นรูปเหรียญอ่าเป็นรูปที่เอาลงทำเหรียญแปดสองนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่รูปถ่ายหลวงพ่อเดิมครับพี่เลี่ยมสังกะสีไว้แบบนี้เลี่ยมสังกะสีไว้แบบนี้เก่าคลาสสิกวินเทจดีนะพี่น้องลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้เก่าๆแห้งๆอยู่ในถุงซองเข้มๆแบบนี้มองไม่เห็นรายละเอียดเลยครับพี่อันนี้ต้องใช้ใจดูครับพี่พศสองสี่เก้าเจ็ดแบบนี้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์ใหญ่เขาระบุไว้ว่าอย่างนี้ครับพี่ไปค้นเจอมาครับพี่อันนี้น่าจะเป็นหลุดรอดมาจากอันเดียวเนาะในชุดนั้นจะเป็นชุดกรรมการครับพี่อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่องค์เดียวที่มีพิมพ์ใหญ่ครับพี่ลองดูอย่างนี้ครับพี่อยู่ในซองแบบนี้เลยนะพี่น้องไม่รู้จะให้ลงกล้องให้พี่ดูอะไรนะผมลงกล้องแล้วก็ยังมองไม่ค่อยเห็นอะไรครับพี่ลองดูแล้วกันอันนี้ถ้าพี่ๆชอบนะเอาสามร้อยบาท ใช้ใจดูครับพี่ว่าพี่ชอบหรือเปล่านะพี่เนาะเพราะว่าบอกได้เลยว่าลงกล้องให้ดูก็ไม่เห็นอะไรครับพี่ลงกล้องให้ดูก็แทบไม่เห็นอะไรครับพี่เห็นแค่นี้เลยพี่เห็นแค่นี้เลยนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่เป็นหลวงปู่ทวดครับพี่พิมพ์ใหญ่เขาว่าอย่างนั้นนะพี่นะผมอ่านตามตัวหนังสือที่เขาเขียนไว้ให้ด้านหลังนะพี่เนาะสองสี่เก้าเจ็ดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์ใหญ่แบบนี้เขาระบุมาให้แค่นี้อยู่ในซองซีลเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ลองดูอย่างนี้เอาสามร้อยบาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี สามร้อยสิบแปดน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วลองดูครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆทักทายมาเลยครับพี่ยินดีให้บริการนะพี่เนาะวันนี้ยามเช้าวันอาทิตย์แบบนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีเป็นวันที่มีความสุขสำหรับพี่ๆยามเช้าๆวันอาทิตย์แบบนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ